สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศเครื่องบินคาบินข้ามไปข้ามมาอยู่นี่นะครับ พี่น้องเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลง ทางทีมงานเราก็กำลังติดตั้งเวทีเครื่องเสียงนะครับ เวทีเสร็จแล้วล่ะ เหลือติดจอ แอล อี ดี กับไฟนะครับพี่น้อง ทางแผนกขนก็กำลังลงนะครับกำลังเสียบ แผนกลังก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ป๊าด พื้นที่มื้อนี้โอเคแรง ได้จั่งซี้ทุกมื้อก็ดีเนาะอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้อง ถ้าตัดเครื่องบินออกไปได้นี่โอเคเลยนะครับ มื้อนี้ไลฟ์สดนะครับ ขอขอบคุณรางวัลจากคุณพ่อเจือด้วยนะครับ โอนรางวัลมาให้หล้าฟลุ๊คนะครับ สามร้อยคะแนน ขอขอบคุณนะครับ มื้อนี้ไลฟ์สดลำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์อีกพี่น้อง ติดตามติดตาม นะครับ ตอนนี้ก็หลายคนก็ยังนอนพักผ่อนอยู่ บางส่วนเขาก็มาจัดสิ่งจัดของแล้วนะครับ อืม พื้นที่โล่งกว้างดีตั่วเนี่ย เลิศ เพอร์เฟกต์ หลากหลายคนถามเข้ามานะครับ มี มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่า น้อง อั่น หยก หยก อั่น อิหยังนะ หยกปิยพร ไอ้หยกแม่นบ่วะ ชื่อปิยพรบ่วะนะครับ หยก หยกหนึ่งติ เออ จักเขาเอิ้นหยกใดนะครับ กับต้นหลิวลงแล้วติ มาสอบถามพี่มินโฮนะครับ พี่มินโฮ
ครับ
เอฟ ซี ถามว่า อั่น นางหยกกับต้นหลิวลงแล้วเหรอ
ยังครับยังอยู่
ยังบ่ลงเนาะ
ยังไม่ลง
ยังนั่งขอหลออยู่นี่เนาะสองนางเนาะ เอ้ย ต้น ต้นหลิวบ่ได้นั่งนี่ นั่งนี่แต่หยกกับพลอย ต้นหลิวนั่งทางพู้นนะครับ ล็อกพู้น นะครับ อ้าย มื้อนี้บ่ได้อัดคลิปเลย มื้อนี้ไลฟ์สดอย่างเดียวเบิดมื้อเลย ออกไปเบิ่งกันนะทางพู้นเขามีหยัง เดี๋ยวพาข้ามไปเบิ่ง ท่วมแล้วท่วมอีก อากาศปลอดโปร่งมากเลยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะสบายนะครับ ลมตกเย็นๆมากๆเลย นี่ เขากำลังติดตั้งฉากนะครับพี่น้อง เอ้ย โดนโดนสิได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ เพราะปกติตื่นมาฉากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ได้ขี้คร้านเดะพี่น้องแต่มันเมื่อย กำลังไปค่ะ กำลังไปค่ะ เอ้า ตาเป็นหยังนั่น
ตาเป็นอันนั้นเป็นตุ่มอยู่ข้างในใช่ใช่
เป็นตุ่มตาต้อบ่ ไปแอบดูอะไรใครหรือเปล่า
ไม่ เลยไม่เคยจ้ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อย่ามาอย่ามายัดเยียดให้เรานะ
<laughs> บ่ได้ยัดเยียดเดะ ถามหาความจริงซื่อซื่อ
คนเขาก็ชอบพูดให้เราว่าไปนั่นไปนี่
<chuckles> บ่ดอกไปนั่นไปนี่ไม่อะไรหรอก ดูหรือเห็นอะไรหรือเปล่านั่นแหละประเด็น <chuckles>
เออไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
โอ้ นึกว่าเสี่ยมอดเป้าแตกตอนขึ้นพ็อปแล้วเห็นว่าซั้น
อุ้ยอุ้ยเอาถุงอันนี้กับอันเสือกไปไว้ใต้ข้างทางดำให้แม่เอาเสือกไปนำลูกนี่เสือกเขียวนี่
อือ
ทางนั้น
นะคะ นะคะ บรรยากาศมื้อนี้สบาย
ว่าสบายแล้วกลัวฝน
เย็นเย็น ไม่มีหรอก บรรยากาศนี่ บ่มีเค้าจักหน่อย
พอแล้วลงพอแล้ว
ฮะ
ลงพอแล้ว
เอาก็เอาอีกซะเป็นหยัง
ไม่ได้
<laughs>
มอสเอาขึ้นใช้กันเลยได้ไหม
ฮะ
บินไปบินมาได้ไหมเออสลับไปสลับมา
ตกบ่นี่
บ่ดอก ชิลชิล
เขาคือบ้านท่าอำนาจมืดคักแท้
มื้อนี้เรากินเปอร์เซ็นต์อีกแล้วติ มื้อนี้ที่จริงว่าสิขี้คร้านเดะ แต่ขี้คร้านบ่ลง เพราะตื่นตั้งแต่เช้าพู้น
ก็อย่าแล้วสิเอาเงินนี้แล้วผู้ใดค้านกัน
<laughs> สนใจด้วยคนไหม
ไม่เอาแล้วลงก็เหนื่อยเลย
<laughs>
พันโลตัวเดียวเห็น
ผู้ใดค้านก็จะเอาเงินแล้วแล้วคนละร้อยคนละร้อยเลยแล้วเนาะ
มื้อนี้ขาดสอง
กางเต็นท์บอก
นี่หยัง
ฮะ บ่ บ่กะ
เขาค้านมาลงไงแล้วก็มาเอาเงินเขา
บ่อยากกางเต็นท์มันได้เงินดีอยู่เด้เฮ็ดงานอันนี้
อืม แมน
ที่อันลูกร่างตัวนั้นจะมีเงินเก็บบักหลายหนึ่ง
หน้าที่ หน้าที่หลายเราแฮ่งได้หลายเนาะ
ไม่ได้กางเต้นหักแห้งมากากไว้มันเหนื่อยหรือเปล่า
เอาตุ๊กตามาตัวนึง
<laughs>
เอาตุ๊กตาเต้าน่ะ ลานอย่ามาลุ่งยุ่งเกี่ยวนะเออ
เอาตุ๊กตา
นี่มาลงแทนแอดนะ ยังมีอะไร
เอ้า อัน อันนี้ลงพื้นอีหลี หัวเหลือง
บ้า
นี่ตัวหลักค่ะ
<laughs> เออ อัน บิลหน้าเจ้าเคลียร์เด้อ อยู่ในกลุ่มแชตนั่นแหละ
เออ บ่เห็นอย่างเนาะสู้ นี่เว อีแฮด อีแฮด
อีกสองนาที
เขียนมาให้พี่แล้วพี่เก็บเอง
ได้เลย
ก็เขียนมาก่อนไม่ออก
ได้เลยชิลๆมากเลย
นี่วางไว้นี่เลยจ้ะ
นะว่างลงนี่โหลดดิ
คิว หัวฟ้าพับอยู่
อีอยากเฮ็ดน้ำขาวแม่นอ
เขาว่ามึงที่เสือ เขาไม่ได้อยากเฮ็ดน้ำกันนะ
<laughs>
อีอยากเฮ็ดน้ำขาวแม่นอ
เขาเฮ็ดหลายก็หนีค่ะ
โอ้
มีลม เบิดไปน่ะ
เหลืออันกั้นเหลืองเพลงบอส
เดี๋ยวแต่เพลงบอด พ่อจ๋า
มันต้องจดไว้น้ำเดิมมันมาลงแทนไผมัน
แม่พ่อจ๋า
อหย่าง
คนน่ะ
เอามอนไม่ได้ทำผลอ๋อลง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 
ลงมื้อนี้ติ
โอเค
ฮะ
เธอมาลงแทนใครอ่ะ
มา มาที่ได้จดไว้
ก็จำเจ้าของ
มื้อนี้ก็ลงแท่นบายันมาว่านี่ก็ลงแท่นบายันจดไว้
เมื่อวานมาลงแทนพี่ปอมพี่ปอมเอาเงินให้ร้อยหนึ่ง
เออลมื้อจดไว้ลงแทนพี่บายัน
เออเจ้า
พี่ประหยัด
จดไว้
นี่
หาไปเท่านั้นล่ะเพราะได้ค่าข้าวค่าแกง
เออแม่นเมื่อวานก็ได้ตั้งเจ็ดร้อยเด้อ
ป๊าด
รวมค่าแรง
นี่เขาเอิ้นเสี่ยของแท้เนี่ย
<laughs>
จุดพลุฉลองให้เลาเด้อวีคเนี่ย <laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟูนใจลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
จากการจะขี้เกียจเก็บ
บ๊ายบาย
เศร้า